แม้ว่าในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้ Toyota จะเสียแชมป์ในตลาดรถกระบะขนาด หนึ่ง ตัน ใน segment ของ Pure Pickup ให้กับ Isuzu ซึ่งจากยอดขายล่าสุดดูเหมือนว่าไม่มีวี่แววที่จะกลับมาทวงแชมป์ได้อีกในปีนี้ ถือว่ามีโอกาสสูงที่จะเสียแชมป์ สาม ปีติดต่อกัน อย่างไรก็ตาม Toyota ยังมีรางวัลปลอบใจ ด้วยการเป็นเจ้าตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ พี พี วี ที่ถือว่า Fortuner เป็นแชมป์ที่ผูกขาดมาอย่างยาวนาน และไม่มีท่าทีที่จะเสียแชมป์ให้กับคู่แข่งรายอื่น แม้ว่าในช่วงเกือบ สอง ปีที่ผ่านมาจะถูกตีตื้นโดย Isuzu MU-X โฉมใหม่ ที่สามารถยึดตำแหน่งที่ สอง มาได้จาก Mitsubishi Pajero Sport แม้ว่าตลาด พี พี วี จะมีขนาดเล็กกว่าตลาดรถกระบะ Pure Pickup อยู่มากก็ตาม ล่าสุดตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ พี พี วี ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีปริมาณการขาย สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า คัน เพิ่มขึ้น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ หนึ่ง Toyota Fortuner อันดับ สอง Isuzu MU-X อันดับ สาม Mitsubishi Pajero Sport อันดับ สี่ Ford Everest และอันดับ ห้า Nissan Terra ยอดขายรายเดือนล่าสุด Toyota Fortuner ยังรักษาระยะห่างจากอันดับ สอง Isuzu MU-X ได้มากพอสมควร หรือห่างกันเกือบเท่าตัว ซึ่งถือว่าเริ่มมีความนิ่งในการรักษาส่วนแบ่งทางการตลาด หลังจากที่ถูก MU-X เข้ามาเบียดแบบสูสี ในช่วงที่เพิ่งมีการเปิดตัวใหม่ๆ ถือว่า Fortuner ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้ดี โดยเฉพาะในเรื่องของดีไซน์ แม้ว่า Toyota ไม่ได้จัดเต็มในเรื่องออปชั่นเหมือนคู่แข่งรายอื่นๆก็ตาม ส่วนอันดับ สาม Mitsubishi Pajero Sport ทำได้ดีเหมือนกับตลาดรถกระบะ Pure Pickup ที่สามารถอยู่เหนือ Ford Everest ทั้งนี้ก็เป็นเพราะยอดขายของ Ford หดตัวลง จากการรอรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งคัน ที่จะเริ่มทยอยลงสู่ตลาดตั้งแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นไป อันดับท้ายสุดของตารางไม่มีใครนอกจาก Nissan Terra ที่ทำยอดขายได้มากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วกว่า สอง เท่าตัว ส่วนตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ พี พี วี ใน ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีปริมาณการขาย สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย คัน เพิ่มขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ หนึ่ง Toyota Fortuner อันดับ สอง Isuzu MU-X อันดับ สาม Mitsubishi Pajero Sport อันดับ สี่ Ford Everest และอันดับ ห้า Nissan Terra Toyota Fortuner ยิ่งทำยอดขายนำห่าง Isuzu MU-X ไปอีก เมื่อดูจากตัวเลขยอดขายสะสมตั้งแต่ต้นปี โดยทิ้งห่างเกือบเท่าตัว ในขณะที่ MU-X ก็ทิ้งห่างอันดับ สาม Mitsubishi Pajero Sport ในสัดส่วนพอๆกัน คือ สอง เท่าตัว เรียกว่าแต่ละอันดับมีระยะห่างจากอันดับบนล่างที่มากพอสมควร นอกจากนั้นยังพบอีกว่ายอดขายสะสมใน ห้า เดือนแรกของปีนี้ มีจำนวนน้อยกว่ายอดขายเดือนล่าสุดเพียงเดือนเดียวของตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพเสียด้วยซ้ำ แต่ด้วยการเป็นอันดับหนึ่งในตลาดที่สะท้อนภาพลักษณ์ของการเป็นเจ้าตลาด Toyota ดูเหมือนจะให้ความสำคัญใน segment นี้ไม่แพ้ segment อื่นๆ ซึ่ง Fortuner เองก็เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับโฉม หรือมีรุ่นพิเศษเปิดตัวอยู่บ่อยครั้ง การแข่งขันในตลาดนี้จึงเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ เพราะรถที่อยู่ในช่วงปลายโมเดล สามารถครองความเป็นเจ้าตลาดไปจนสิ้นสุดเจเนอเรชันหากไม่มีอะไรพลิกโผไปจากนี้ ก่อนที่จะถึงวันเปิดตัว All New Fortuner Generation ใหม่ ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่แน่ใจว่าในการเปิดตัว Fortuner โฉมใหม่ Toyota ยังจะใช้แนวทางการออกแบบให้แตกต่างไปจากรถพื้นฐานอย่าง Hilux Revo อีกหรือไม่ ซึ่งแตกต่างจากกรณีของ Ford ที่ Ranger และ Everest ใช้รูปแบบดีไซน์เดียวกัน จะแตกต่างกันก็เพียงรายละเอียดในบางจุดเท่านั้น พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ